ผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกันยายน 2567 ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดพิษณุโลก วันที่ 3-5 กันยายน 2567 ร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการการจัดการศัตรูส้มโดยวิธีผสมผสานและการจัดการดินและธาตุอาหารในพืชตระกูลส้มณโรงแรมเชียงใหม่ออคิดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 5 กันยายน 2567 ติดตามสถานการณ์มันสำปะหลังในพื้นที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก วันที่ 5 กันยายน 2567 ติดตามสถานการณ์ข้าวในพื้นที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก วันที่ 9 กันยายน 2567 ติดตามสถานการณ์การระบาดศัตรูข้าวในพื้นที่อำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลก วันที่ 9 กันยายน 2567 ติดตามสถานการณ์โรคใบด่างมันสำปะหลังในพื้นที่อำเภอห้วยคตจังหวัดอุทัยธานี วันที่ 10 กันยายน 2567 ติดตามสถานการณ์โรคใบด่างมันสำปะหลังในพื้นที่อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี วันที่ 10 กันยายน 2567 เป็นวิทยากรและติดตามสถานการณ์การระบาดเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลในพื้นที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชร วันที่ 10 กันยายน 2567 ติดตามสถานการณ์โรคใบด่างมันสำปะหลังในพื้นที่อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานี วันที่ 12 กันยายน 2567 ร่วมกิจกรรมตลาดนัดขยะรีไซเคิลจังหวัดพิษณุโลก วันที่ 13 กันยายน 2567 ศทอ.พิษณุโลกร่วมกันปรับภูมิทัศน์โดยรอบศูนย์กิจกรรม 5 ส เพื่อให้มีความสวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อย วันที่ 16-20 กันยายน 2567 ร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการเจ้าหน้าที่อารักขาพืชเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวพันธุ์ระดับห้องปฏิบัติการรุ่นที่ 2 คณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กรุงเทพมหานคร วันที่ 18 กันยายน 2567 ติดตามสถานการณ์โรคและแมลงศัตรูพืชและเป็นวิทยากรเรื่องการป้องกันและกำจัดเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลโดยวิธีผสมผสานอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก วันที่ 24 กันยายน 2567 จัดรายการเพื่อนเกษตรกรเมืองสองแควทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลก วันที่ 24 กันยายน 2567 ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์โรคและแมลงศัตรูพืชและเป็นวิทยากรการป้องกันและกำจัดเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก ศทอ.พิษณุโลกขอจบการนำเสนอขอบคุณที่รับชมค่ะ